แม่ค้าตำบักหุ่งทาน เดี๋ยว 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 พู้นน่ะ โรงทานตำบักหุ่ง ตำจนมือระวิง <laughs> แต่ว่าเคยมารอ
ครับ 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 เอาเลยครับ พี่น้องอยากได้หยัง พี่น้องเอาเลยครับ แต่ว่าอย่าเอาแต่ผมไปครับ มันหนักครับ
ครกเป็นตาแซ่บคัก ครกแบบโบราณแฮง
โอ้ย พอดีเลยครับพี่น้อง ครกนี้เลยนะ ตามดีกว่า
ครกนี้แซ่บคัก ให้กินนำแน่เด้อ เบิ่ง เบิ่งสิพาย่าง เบิ่ง เบิ่งหล่า อย่ามาสวนทางแม่ ถ้าแม่นว่าขายนี่ได้กำไรคักเลยล่ะแบบนี้นี่เนาะ เออ เห็นครูเปรี้ยวก็ไม่เป็นไร
เปิดเพลงเต้นใส่นำ
นี่ทางนี้เป็นฝั่งมือแบบมือ อันนี้เป็นฝั่งมือจักนะ พู้นน่ะ จักกันเป็นระวิงเลยเห็นนะ พู้นน่ะ จักบักหุ่ง
ยิ้มให้แน่นี่ ยิ้มใส่กล้องให้แน่
เดี๋ยวนะ นะ เอ้ย เอานะ สิมาถ่ากินตำบักหุ่งนี่กาไว้ คือสิแซ่บ
เอากินก่อน
กิน กิน นั่ง ไปนั่ง ไปนั่ง หนูไปนั่งรอ <laughs> พ่อใหญ่หิวแล้วนะ หนูไปนั่งรอตรงนั้น
มาแต่มื้อวานนี่บ่ได้
ไปนั่งรอตรงนั้น เออ ไปนั่ง หนูอย่าไปทางขี้ตม พี้ ทางพี้ลูก ทางพี้ ทางพี้ เออ อย่าไปเหยียบขี้ตม ไปนั่งรอทางนั้น เดี๋ยวแม่สิเอาตำบักหุ่งให้กินนำนะ เพิ่นกำลังจักอยู่
หลายตัวนี่
ทางพู้นเพิ่นเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ คือคนนั่งเต็ม
บ่แม่นเพิ่นครูบาฉันข้าว
เหรอ อ๋อ เพิ่นฉันอยู่ของเพิ่นเหรอ
คุยกับเพิ่นอยู่ บ่ เอานิดหน่อย
โอ้ ปลาแดกยังนัวเลย ปลาแดกหมดครก
ผู้ใดเข้ามาใกล้ผู้ใด ปลาแดกม่วน
ปลาแดกนัวแฮงค่ะ พู้นน่ะ เพิ่นถ่าเอาแซวซาอยู่ นั่งรอสิลูก นั่งรอสิคะ ตำ เออ